โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ JAOJOB Channel อีกเช่นเคยนะครับผมก็ ไม่ต้องแปลกตาแปลกใจนะครับผมก็ จะมาสอนลง mod ท้องฟ้ากับ mod ถนนนะครับ อ่ะให้ดูท้องฟ้าก่อนเลยครับทุกคน เป็นไง คนว่าสวยปะล่ะ เป็นไงครับ ทุกคนคิดว่าไง โอ้โหมันสวยเลยขนาดนี้ครับทุกคนดูฮะ เดี๋ยวให้ดูจะจะ ดูฮะทุกคน ดูครับ ดูครับผม อ่ะเดี๋ยวอาจจะมองตรงนี้ ไม่ค่อยโอเคกันเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งนะผมไป อ่ะทุกคนมาดูตรงนี้ อันนี้ให้ดูทั้งถนนทั้ง ท้องฟ้าเลยนะครับ อ่ะนี่คือถนนนะครับ เป็นไงทุกคน สะอาดตาขึ้นเยอะ สะอาดตาขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยครับ นี่ท้องฟ้านะฮะ แล้วทุกคนถ้าเห็นไม่ต้องตกใจนะครับทำไม stamina รถก็ผมเอาออกนะผมแค่ลง mod ให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับก็ไม่ได้เอาไปใช้จริงนะครับก็ เล่น roleplay นะอันนี้ก็มาทำคลิปสอนลงให้ทุกคนได้ดูกันเฉยๆนะครับผม ส่วนใครอยาก ดูคลิปอะไรนะผมก็ดูที่ช่องผมได้นะผม JAOJOB นะครับผมไปดูกันได้ นี่ครับ ท้องฟ้าครับทุกคนเป็นยังไงครับ คนว่าโอเคไหม มันสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูถนนกันก่อนอีกทีหนึ่ง เนี่ย ให้ดูถนนเป็นไงทุกคน แล้วภาพมันสวยขึ้นเยอะนะครับพอเล่นกับท้องฟ้านี้ดูครับ ดูเอา โอ้มันสวยจริงๆนะครับบอกก่อน ประมาณนี้เลยครับทุกคนประมาณนี้เลย เนี่ยภาพน่าเล่นขึ้นเยอะนะครับ ส่วนตอนกลางคืนก็จะเป็นไปอีกแบบนึงนะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูแล้วทุกคนจะเห็นนะครับผมประมาณนี้เลย นี่ครับ สวยมากจริงนะครับ ดูครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมลองไปสอนโหลดให้ทุกคนดูเลยนะครับไปดูกันนะครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของผมแล้วนะครับก็ ผมต้องไปหาโหลด2ตัวนี้มานะผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยไปดูได้นะครับ อันนี้จะเป็น mod ท้องฟ้านะครับส่วนนี้จะเป็น mod ถนนนะครับก็เดี๋ยวทำ mod ถนนให้ทุกคนดูก่อนนะครับ คลิกขวาเลยครับผม แยกไฟล์ นี้เลยครับ รอครับผมตอนนี้ ก็มันสวยจริงทุกคนลองไปหาเล่นกันดูนะครับ มันสวยจริงๆ ก็อย่างที่เห็นต้นคลิปเลยครับ มันสวยมากนะครับ อันนี้มาสอนโหลดวิธีโหลดง่ายๆครับ ไม่ยากไม่ยาก มันก็เด้งอันนี้ออกมานะครับเนี่ยครับ กดเข้าไป กดเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ นี่มันจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะ นี่เลย ตัวนี้เลยนะครับ คลิกขวาครับ แล้วกดคัดครับผม ทีนี้กาทิ้งได้เลย แล้วเข้าไปที่ FiveM ตัวนี้เลยฮะ Open File นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวหอยทากเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ mod ครับ อันนี้ผมลงไว้แล้วนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าคนยังไม่ลงก็กดนี่นะครับ วางไปตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เลย แค่นี้เลยครับ แต่ผมลงมาแล้วขอไม่ลงซ้ำนะครับผม นี่เสร็จไปนะครับ ต่อไปเป็น mod ท้องฟ้านะครับ แตกไฟล์เหมือนเดิมเลยครับ แตกไฟล์เหมือนเดิม มันจะได้ไฟล์นี้มาเหมือนกันนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปอีกทีครับ แล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ เนี่ยทุกคน หน้านี้นะครับ ทีนี้กดคลิกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ Ctrl A คุมทั้งหมดนะครับผม แล้วกด คลิกขวาครับ แล้วคัดอีกทีหนึ่ง หน้านี้กาทิ้งเลยนะครับ แล้วทีนี้ กดที่ไฟล์ FiveM เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ ตัวหอยทากเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้แต่ทีนี้ไม่ได้เข้าที่ mod นะครับ ไปเข้าที่ครับ คลิกที่เส้นนะครับผม คลิกเข้าไปครับ แล้วนี้กดคลิกเข้าไปครับ Ctrl A คุมดำเหมือนเดิมครับ หมดเลยนะครับ แล้วกด delete ครับ หรือ อยากไม่ต้องไป ถ้ากด delete เนี่ย มันจะไปอยู่ในถังขยะครับ แนะนำให้กด Shift กับ delete ครับ มันจะหายไปเลยครับ มันจะไม่มีถังขยะ เดี๋ยวให้ดูในถังขยะก่อนนะครับ อันนี้ครับ เป็นคีย์ลัด นะครับผม ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ลองทำกันได้ครับ ทีนี้พอเรากดคัดจากนั้นมาแล้วนะครับ กดวางไว้ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะ วางไว้ครับ รอโหลดนะครับผม นี่ฮะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วกาทิ้งไปเลยครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ส่วนอันนี้นะ สองตัวนี้นะครับ จะเก็บไว้หรือลบทิ้งก็ได้เลยนะครับผม แต่ผมขอลบทิ้งเลยดีกว่านะครับผม ไม่เก็บนะครับ ขอไม่เก็บ เอาโอเคผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมสำหรับใครที่ชอบมอดอะไรต่างๆ ก็ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็อันนี้ก็สอนลงมอดท้องฟ้ากับมอดถนนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม สวัสดีครับ